รายการ World of Speed นำเสนอโดย
All new Fino, all new feeling.
ยิ่งร้อนแรง ยิ่งเร้าใจ ตัวจริงมีแค่หนึ่งเดียว Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ ใหม่
ครบรสจบในที่เดียวเต็มตาเต็มคันเต็มพิกัดเต็มพื้นที่กับซุปเปอร์คาร์ระดับโลกหลายรุ่นหลายสไตล์กับรถมือสองระดับคุณภาพมาตรฐานสูง The Bangkok Import Car และ Used Car Show ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ณ Challenger Hall สองสาม Impact เมืองทองธานี เตรียมพร้อม มุ่งมั่น สู่เส้นชัย ไปกับ วาย เอส เอส Racing Shock Nitto Header Turbo เร็ว แรง ไร้ขีดจำกัด รายการ World of Speed สนับสนุนโดย King s e n r a เกาะความหอมถนอมบรรยากาศ กลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ครับคะแนนรวมเน่ระหว่างมงคลจุลทัศน์ครับรถหมายเลขเก้าสิบเก้าคะแนนเป็นอันดับที่หนึ่งเป็นจ่าฝูงครับแล้วก็ตามมาด้วยรถหมายเลขแปดสิบห้าสุวัฒน์ลิมจิระพิญญาตามมาอยู่อันดับที่สองครับนนท์ครับ
ต่อไล่บีกันตรงนี้สนุกสนานแล้วนี่ครับรถของสมศักดิ์มูลลีครับ
นี่ไงจอดแล้วนี่ไงนนท์
เนี่ยจังอันนี้ภาพจังหวะที่รถของสมศักดิ์มูลลีมีปัญหาเรื่องของน็อตคอม้าขาดครับก็เลยเอามาให้ดูกันอีกทีนึง
ยอม ยอมนะครับเกี่ยวคอมาขาดเกี่ยวคอมาลูดทุกอย่างอยู่ที่คอมาของสมศักดิ์หมดเลยครับไปทั้งชุดเลยครับ
ครับ ไม่ ไม่รอดครับตรงนี้ใน S ตั้งแต่ขึ้น S ที่สี่มาต่อ S ที่ห้ามาครับก็อันดับที่หนึ่งใน S ที่ห้านี่กลับเป็นของนะครับธนราชใหม่คามิทำงานมาได้ดีมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับอันดับที่สองนี่เป็นของมงคลจุลทัศน์ส่วนอันดับที่สามนี่เปลี่ยนมือครับกลายเป็นรถของสุวัฒน์ลิ้มจิระพิญญา
แล้วก็ที่สี่เป็นของประวัตินอแก้วครับคนเมืองป่าครับ อุบลราชธานีแม่วิลลี่คันนี้ครับไปเดียวๆครับมนุษย์
มาดีจริงๆครับสำหรับไพศาลกายราชครับ
โอ้นี่เดินเห็นหลังนี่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 
จิ๋วเล็กครับ
เจ้าภาพนะ
เจ้าภาพ
ฤทธิชัยตุลชัยไพศาลครับแหนเดินตูดเบ็ดเลยครับเมื่อสักครู่นี้
S S ที่เจ็ดครับผู้ชมครับความมันก็เรียกว่ายังต่อเนื่องกันเพราะอันดับที่หนึ่งนี่ยังคงเป็นของมงคลจุลทัศน์ในขณะที่อันดับที่สองนี่
ครับ
กับต้องดูครับตรงนี้อันดับที่สองนี่มีการเปลี่ยนกลับกลายเป็นของสุภาอาหารฮะ
สุภาครับ สุภาอาหารไปอันดับที่สองในเอสที่เจ็ดนี่แล้วก็อันดับที่สามนี่เป็นของธนรัตน์ใหม่คามิครับนนท์
ครับ ก็อันดับนี้จบเจ็ดอันนี้จบเจ็ด เอส เอส ไปแล้วในเรื่องของคะแนนสะสมยังใกล้เคียงพอมา เอส เอส ที่แปดนะโยมครับ เอส ที่แปดก็มันเหมือนกันครับเพราะว่า
S สุดท้ายนี่ใครจะจั่วครับดีครับมงคลจุลทัศน์มาเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วครับนนท์ครับ S ที่แปดนี่
อันดับที่สองธนราชใหม่คามิครับพยายามจะตีตื้นในส่วนของคะแนนสะสมแต่ยังทำได้ไม่สำเร็จครับ
อืม โดยมีสุวัสดิ์ฤทธิพิญญาตามมาเป็นอันดับที่สามครับแล้วก็อันดับที่สี่นี่เป็นของรถหมายเลขแปดสิบแปดประวัตินอแก้วครับนนท์
ก็ทำให้ตรงนี้ครับ แปด เอส เอส ผ่านไปในเรื่องของคะแนนสะสมยังไล่ไม่ทันครับทำให้อันดับที่หนึ่งนี่ ในส่วนของมงคลจุลทัศน์
มงคล ก็ได้อันดับที่หนึ่งไปครับอ่ะพิธีมอบรางวัลแล้วครับนนท์ครับ
ครับ อันดับที่ห้าครับมอบให้กับนี่อันนี้น่าจะเป็นประวัติหนอแก้วครับอันดับที่ห้าเป็นของสุภาอาจหารครับส่วนอันดับที่สี่ครับขยับขึ้นมานิดนึงตรงนี้เป็นของประวัติหนอแก้วอันดับที่สามครับพี่ยงครับ
แหมท่านผู้การกาฬสินธุ์ครับเป็นนักแข่งออฟโรดของเราหายไปนานครับแม่วันนี้ใส่กางเกงสีส้มเลยนะครับนี่
ครับ ครับ อันดับที่สามนี่เป็นของมงธนรัตน์ใหม่คามิครับซึ่งทำผลงานมาได้ดีแต่เอสสุดท้ายพยายามจะตีตื้นขึ้นมาแต่ยังไม่สำเร็จครับ อันดับที่สองนี่เป็นของสุวัฒน์ลิ้มจิรพิญญากับพิญโยบุญยังมีครับยุทธถีอิวสุอึ้งง่วนไตสุพรรณบุรีครับ
นี่ครับแหมเดี๋ยวนี้เขาใส่แว่นตาดำกันนะโดนกันรับรางวัลนี่
ฮะ เป็นมันแดดมันร้อนนะ
แหมมันร้อนครับแล้วกลับมาที่แชมเปี้ยนของเราครับนั่นนนครับ
มงคลจุลทัศน์กับทรงวุฒิสายมงคลจุลทัศน์ครับกับทรงวุฒิสายสอนครับ
มงคลคาแคร์เซ็นเตอร์ครับเซ็นเตอร์ครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ
นั่นเป็นในเรื่องของการแข่งขันในรูปแบบของออฟโรดมาดูการแข่งขันในรูปแบบของทางเรียบครับกับในรุ่นนี้ครับรุ่นล่าสุดที่เพิ่งเปิดมาในปีนี้เลยครับสำหรับรายการ Motorcycle Max Racing และในรุ่นของ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ Superstar ครับ
เป็นการ จับมือกับระหว่างบริษัท เอ พี Honda และบริษัทกลางปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดครับในรุ่นนี้มีรถถึงทั้งหมดสิบเอ็ดคันด้วยกันครับ
ครับ ก็มีตั้งแต่ศิวพงษ์แสงสว่างปิยวัฒน์ปทุมยศนะครับเอกชัยสุขเจริญ นะครับแล้วก็มีณภัทรภูมิเพชรพร้อมสมบัติหอนเสมอวลิตทองนพคุณเทพลักษณ์มูลตรีศรีนิติพงษ์แสงสว่างชีวานนท์สุคนทีก้านรงแดงแสงและจิตและเดชธีรานุพงศ์ครับ
ครับนี่คือพิธีเปิดการแข่งขันครับ มีคุณอารักษ์พรประภา
คุณสมคิดศรีสมยศ
คุณวีรวิทย์กิติมหาชัยและคุณสุชาติจากไอซีครับอีโบแรปเบอร์บริษัทอีโนเวแรปเบอร์ประเทศไทยจำกัดครับ
ครับ ในฐานะของยาง ไอ อาร์ ซี ครับ
เป็นผู้ให้การสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย
ครับนี่เรียบร้อยครับปล่อยปล่อยปล่อยผ้าแพรปล่อยลูกโป่งไปแล้วการแข่งขันในรุ่นของ Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ Superstar ครับ
ครับคุณรับพรประภาครับเดินไปให้กำลังใจน้องๆในกิจที่หนึ่งนี่หมายเลขเจ็ดสิบสี่จิรเดชธีรานุพงศ์ครับ
กิจที่สอง
โอ้โหนี่เบอร์อะไรครับนนท์ครับ
อันนี้นี่โอม
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วการแข่งขันทั้งหมดนี่เจ็ดรอบสนามเริ่มขึ้นแล้วครับใครจะขึ้นเป็นเจ้าฝูงนี่หมายเลขเจ็ดสิบสี่อยู่กิจที่หนึ่งแล้วก็หมายเลขห้าสิบหก หกสิบแปดอยู่กิจที่สอง
ครับ ต้องบอกว่าเป็นการเปิดเกมไปได้สวยครับสำหรับศิวพงษ์แสงสว่างตัวนี้ครับขึ้นไปขณะที่ปีวัฒน์ปทุมยศครับจาก พี ดี ดี Challenger Honda ปนัดดา Racing Ting Note Shop ครับ ขยับอันดับขึ้นไป
น้องๆอายุไม่เกินสิบสี่ปีนะครับเป็นโครงการของบริษัท เอ พี Honda ที่จะสร้างสรรค์เยาวชนในวงการมอเตอร์สปอร์ตไปสู่ระดับโลกเลยทีเดียวครับถนน
ในเรื่องของการแข่งขันและแน่นอนครับรถทุกคันนี้ใกล้เคียงกันหมดครับเป็น Honda เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เป็นรถที่เรียกว่าตอนนี้ในส่วนของยอดจำหน่ายนี่ในกลุ่มของ Sport Naked นี่ อ่าเรียกว่า mini motard ครับขออภัยกำลังเป็นที่นิยมครับ
ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เป็นรุ่นล่าสุดของบริษัท เอ พี Honda
ครับ
เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า
แล้วล่าสุดที่ทราบมาก็คือทั้ง Motorcycle Max Racing Championship ก็มีอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหมนะที่เกี่ยวกับ mini sport
มินิสปอร์ตครับในรุ่นนี้เปิดมินิสปอร์ต
ครับ ครับ
ก็ในรุ่นนี้ก็คาวาซากิก็สามารถลงทำการแข่งขันได้อีกหนึ่งรุ่นครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าเราจะ
ครับ
นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
อันดับที่หนึ่งตอนนี้ครับเปลี่ยนมือเป็นของศิวพงษ์แสงสว่างในขณะที่อันดับที่สองต้องขยับมาสำหรับวริศทองนพคุณครับ
หมายเลขเจ็ดสิบสองอ้าวเดี๋ยวพักกันสักครู่เรามาชมกันต่อครับ รายการ World of Speed นำเสนอโดย
ความยากที่ซ่อนไว้ในธรรมชาติ ความงามที่มาพร้อมความท้าทาย ความจริงที่เราต้องพิสูจน์ กรังปรีกอล์ฟคลับ อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี
ครบรถจบในที่เดียวเต็มตาเต็มคันเต็มพิกัดเต็มพื้นที่กับซุปเปอร์คาร์ระดับโลกหลายรุ่นหลายสไตล์กับรถมือสองระดับคุณภาพมาตรฐานสูง The Bangkok Import Car และ Used Car Show ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ณ Challenger Hall สองสาม Impact เมืองทองธานี
กว่าหนึ่งทศวรรษเรตติ้งดีไม่มีตกที่ครองใจผู้ชมมาแล้วกว่าทั่วประเทศ กับการแข่งขันรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อชิงแชมป์ประเทศไทย ในรายการแข่งขัน Off-Road Trophy สองพันสิบสาม บินแล้วก็บินแบบนี้ และมันแบบนี้ แล้วพบกัน ห้า สนาม ห้า พื้นที่ทั่วไทย ร่วมสนับสนุนความมันโดย
ทุกสิ่งที่แหวกว่ายหาได้ที่นี่ ภัตตาคารถูกทางรักหาดจอมเทียนพัทยา